เช้าวันนี้นะคะ เราจะมาทานอาหารง่ายๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้าน gamcheonvillage นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบนี้นะ บิมบิมบับมี dumpling นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ อันนี้นะคะคือชื่อร้านนะคะ ตอนนี้สั่งไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรออาหารมาค่ะ ร้านอาหารที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะมีเครื่องเคียงให้นะคะ แล้วน้ำเย็นก็ให้บริการฟรีค่ะ ว้าว look good thank you มาแล้วค่ะ โอ้ หน้าตาน่าทานมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่าชามใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ เมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อมิลเมียนนะคะ เป็นหมี่เย็นค่ะ เจ็ดพันห้าร้อยวอนนะคะ แล้วก็บิมบิมเมียนนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยวอนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นเกี๊ยวนึ่งเกาหลีนะคะ สี่พัน วอนค่ะ เขาจะมีน้ำซุปมาให้ด้วยนะ รสชาติดีเลย แล้วก็ร้อนๆ แล้วก็กับอากาศเย็นๆด้านนอกนี่อุ่นเลยค่ะนะคะ เทียบกับตะเกียบอันน้อยๆของเรานะคะ ใหญ่มากๆเลย โอเค เช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าเสียหายมื้อนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน วอนนะคะ ร้านนี้นี่หาง่ายมากเลยนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนนเอ่อ traditional market นะคะของ Haeundae ซึ่งถ้าเดินต่อไปเนี่ยจะทะลุไปถึงหน้าหาด Haeundae แล้วก็โรงแรมที่ลุงเด้งป้าไก่พักนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สถานีรถไฟฟ้านะคะ โรงแรมที่พักทริปนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้กับสถานี Haeundae Exit ห้า อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงสถานีนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อรถไฟไปที่ gamcheonvillage ค่ะ เราจะไปลงที่ซัมยอน station ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกสายหนึ่งค่ะ โอเค โอเคค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน gamcheon Culture Village นะคะ ก็นั่งรถไฟฟ้ามานะคะ แล้วก็มาต่อด้วยรถเมล์สายสองค่ะ ก็ถึงหน้าทางเข้าแบบนี้เลย เอ นี่นะคะทุกคนพอเราลงรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กลับหลังหันนะคะ กลับหลังมาทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็เดินต่อไปนะคะ จะมีซอยอยู่ด้านซ้ายนะคะ เราจะเลี้ยวเข้าซอยตรงนั้นไปเลย ก็จะเป็นซอยนี้นะคะ โอเค เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านขายของที่ระลึก ร้านขายขนมไอติมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็คาเฟ่นี่ก็ระหว่างทางนี่เยอะมากๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ แถวนี้เนี่ยจะเป็นร้านขายขนมซะส่วนใหญ่เลยค่ะ เราก็เดินมาเรื่อยๆ มีจุดเช็คอินตลอดทางเลยค่ะ นี่นะคะ ขายไอติมขายขนมค่ะ ฟิชเค้ก ทางนี้ก็ขายพวก souvenir ต่างๆนะคะ เดินต่อไปเรื่อยๆเลย ช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็ร้านค้าบางร้านนี่ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ด้วย นี่ค่ะ เจ้าชายน้อยเราเจอกันแล้วนะคะ ไม่ได้เจอแบบว่า สามสี่ ปีเลยล่ะ นี่คือหมู่บ้าน gamcheonvillage ค่ะ นี่ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันก่อน นี่ค่ะ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแวะนั่งหาอะไรทานหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมาดูร้านนี้กันดีกว่าค่ะ จะเป็นไอติมมัชเมลโล่นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ นี่ ไป นี่ ว้าว ถ่ายไหม โอ้โห
Can I? Yeah, 조금만 하면 돼요.
อ่า โอเค
아.
Thank you. เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่า นี่ ชิมเลยนะ อืม มันก็จะกรอบๆข้างนอกนะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นไอติมค่ะ อร่อยดีนะ อืม ประมาณนี้เลยข้างใน อืม อร่อยค่ะ ส่วนเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่ อืม อืม มันจะหนึบๆมากเลยอันนี้ แล้วเขาก็ปรุงรสมานิดหน่อยนะคะ ก็ อร่อยดีค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่ที่พักแล้วนะคะ ที่โรงแรมนี้นะคะ เขาจะไม่มีบริการทำความสะอาดในห้องให้นะคะ แต่ว่าทุกวันเนี่ยเขาก็จะวางผ้าขนหนูนะคะ กับน้ำดื่มให้วันละสองขวดวางไว้ให้หน้าห้องค่ะ ถึงเวลาเราก็หยิบเข้าห้องไปเลยค่ะ โอเค อ่ะ เบเกอรี่ร้านนี้นะคะ ลุงเด้งป้าไก่เคยมาทานทีนึงแล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากด้วย มาเที่ยวนี้ก็ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวต้องมาหาทานสักหน่อยนึง นี่ดูหน้าตาสิคะ หน้าตาน่ารักน่าทานมากๆเลย โอ้ ทานอะไรดีคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลย อันนี้ สามพันสามร้อย วอนนะคะ นี่ อันนี้ สี่พันห้าร้อย วอนค่ะ เริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย โอเค and one choux cream ชูครีมเขาจะชิ้นละ สองพันห้าร้อย วอนนะคะ อ่า นี่ค่ะ หนึ่งถุงใหญ่ๆเลยสำหรับคืนนี้ค่ะ นี่ แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เปิดดึกด้วยใช่ไหมลุงเด้ง ปิดห้าทุ่มค่ะร้านนี้ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากหาด Haeundae นะคะ แวะมาค่ะ ได้ของตุนตอนกลางคืนแล้วก็ตอนนี้มาหาอะไรทานกันค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้เรามาทานไก่ทอดกันนะคะ เป็นไก่ทอดสไตล์เกาหลีค่ะ อาหารค่ำของเราวันนี้นะคะ สั่งมาทั้งหมด สอง จานนะคะ แต่ละจานนี่ดู มันใหญ่มากๆเลยค่ะ อย่างจานนี้นะคะ เป็นไก่ สาม อย่างรวมกันนะคะ สองหมื่นสองพัน วอน ใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไก่กระเทียม จานนี้ก็ใหญ่มากๆเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน วอนค่ะ ดูแล้วสี่คนเราน่าจะทานไม่หมดนะเนี่ย เดี๋ยวจะลองทานดูค่ะ แต่แน่นอนว่าต้องอร่อยแน่เลย เพราะว่าหน้าร้านนี่มีป้ายการันตีมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ร้านแบบนี้ยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะคะ ตอนนี้คนก็เกือบเต็มร้านแล้วค่ะ โดยสรุปนะ อร่อยนะร้านนี้ แล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ ทานกันสี่คนนี่อิ่มจุกๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้อร่อยมากนะ เคยทำรีวิวไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ร้านนี้อร่อยจริงๆ นี่นะคะ บรรยากาศใกล้ๆโรงแรมค่ะ มีทั้งเซเว่นนะคะ ร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลย ตรงนู้นก็คือโรงแรมของเราค่ะ แล้วก็เลยไปนู่นนะคะ ก็จะเป็น traditional market ค่ะ โลเคชั่นดีมากๆ แวะเข้ามาเซเว่นซื้ออะไรกลับไปทานที่ห้องกันดีกว่า นี่ค่ะ นมกล้วยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย วอน สตรอเบอรี่ก็ราคาเดียวกันเลย แล้วก็มีพวกน้ำส้ม น้ำผลไม้ต่างๆนะคะ นมสด นี่วันนี้เดี๋ยวป้าไก่จะซื้อขวดนี้ไปทานค่ะ อยากทานนมมาก ก็มีโปรโมชั่น สองฟรีหนึ่งนะคะ เยอะอยู่เหมือนกัน ค่ะ ขนมขบเคี้ยว ไอติมเฮอร์ชี่ค่ะ อันละ สองพัน นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สาม อัน ห้าพัน ค่ะ จัดไป เรียบร้อยค่ะ ไปเช็คบิล